การฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 3 หรือวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ประชาชนกำลังเป็นแนวทางที่หลายประเทศใช้รับมือการระบาดของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าซึ่งทำให้ยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้ง อิสราเอลเป็นชาติแรกในโลกที่เริ่มฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 3 ให้ประชาชน โดยฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคให้ผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนที่อีก 2 สัปดาห์ถัดมา จะขยายการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ให้ครอบคลุมผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป โดยเวลานี้อิสราเอลฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 3 ให้ประชาชนไปแล้วมากกว่า 1 ล้านคน นายกรัฐมนตรีนัฟทาลีเบนเนตของอิสราเอลระบุว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องขยายการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเป็นวงกว้าง เพื่อหลีกเลี่ยงการบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมาก ขณะเดียวกันสหรัฐได้เริ่มฉีดวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคและโมเดอร์นาเข็มที่ 3 ให้ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ อาทิผู้ที่มีประวัติการปลูกถ่ายอวัยวะ ซึ่งต้องรับประทานยากดภูมิคุ้มกัน ผู้ป่วยมะเร็ง และผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว และเตรียมฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ให้ชาวอเมริกัน โดยไม่จำกัดอายุในเดือนกันยายนนี้ โดยต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคหรือโมเดอร์นาครบ 2 โดสอย่างน้อย 8 เดือน ส่วนผู้ที่ฉีดวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันซึ่งเป็นวัคซีนแบบฉีดโดสเดียว ก็จะได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นด้วยเช่นกัน แต่จะดำเนินการหลังจากนี้ โดยเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ บุคลากรทางการแพทย์ และผู้สูงอายุจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเน้นย้ำว่าการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 จะช่วยเพิ่มการป้องกันโรคโควิด -19 รวมถึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยปกป้องชาวอเมริกันจากเชื้อโควิด -19 ชนิดกลายพันธุ์และในระยะยาวจะช่วยให้สามารถยุติการระบาดของโรคโควิด -19 ได้เร็วยิ่งขึ้น นอกจากอิสราเอลและสหรัฐแล้ว หลายประเทศยังเตรียมดำเนินโครงการในลักษณะเดียวกัน อาทิอังกฤษที่เตรียมฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ประชาชนที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำรวมกว่า 32 ล้านคนในเดือนกันยายน ส่วนเยอรมนีเตรียมฉีดวัคซีนชนิด mRNA เป็นวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยง บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ในบ้านพักคนชรา รวมถึงผู้ที่ฉีดวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและแอสตราเซเนกาครบโดส โดยคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในเดือนหน้า อย่างไรก็ตามองค์การอนามัยโลกออกมาเรียกร้องให้นานาชาติระงับโครงการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นไปก่อน เนื่องจากยังมีประชาชนอีกหลายล้านคนในประเทศยากจนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มแรก พร้อมเน้นย้ำว่าการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 3 ยังไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นในตอนนี้ ประเทศร่ำรวยควรจัดสรรวัคซีนให้ประเทศที่มีรายได้ต่ำอย่างทั่วถึง ก่อนจะเริ่มโครงการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ธนิก ธนกรไพศาล รายงาน